เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเหมือนว้าแดงเนี่ยก็ต้องการให้ฝั่งไทยควรจะมีการไปเจรจากับนู่นนะฮะ รัฐบาลทหารพม่า ไม่ใช่มีการเข้ามาเจรจากับเขา ก็เหมือนเป็นการโยนลูกกันนะครับว้าเนี่ยก็โยนลูกครับไปให้แก่ นู่นนะฮะรัฐบาลของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในขณะที่พม่าก็โยนลูกครับไปให้ว้าทหารพม่าก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจพอครับที่จะไปสั่งว้าก็ขอให้ไทยเนี่ยมีการไปเปิดเจรจากับว้าแดงเอาซะเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมานำมาเสนอกันต่อนะครับ หลังจากที่สองวันที่ผ่านมานะครับหลายสำนักข่าว ก็ได้มีการรายงานว่า ฝ่ายไทยนั้นมีการไปเปิดเจรจาลับๆกับทางด้านของฝ่ายว้า จนเป็นที่มาที่ไปที่ต้องการจะสื่อว่าว้าแดงครับ จะมีการถอนกำลังทหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง หรือไม่ว่าจะเป็นการถอนกำลังพลออกไปโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหากันครับเก้าแห่ง ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับก็ถือว่ากลายเป็นประเด็น ที่ร้อนแรงครับแล้วก็กลายเป็นประเด็นหลักที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการเข้ามาถกปัญหากัน จนประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ตกไปถึงหูของฝั่งว้าครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับสำนักข่าวพม่าโดยเฉพาะ อาร์ เอฟ เอ เนี่ยนะครับก็เป็นภาษาพม่า ได้มีการพูดถึง จากกรณีที่ฝั่งไทยนะครับได้มีการรายงานข่าวดังกล่าวบอกว่าว้าแดงเนี่ยเขาถอนทหารแต่ว่าในขณะที่ กองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ อาร์ เอ เอฟ ของพม่าบอกว่าว้าแดงจะยังไม่ได้มีการถอนทัพ ออกจากพื้นที่ชายแดนไทยโดยเฉพาะกองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับได้มีการมาบอกกับสื่อ อาร์ เอฟ เอ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาก็บอกว่าจะไม่มีแผนการที่จะถอนทหารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ทั้งเก้าแห่งซึ่งมันก็ตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนไทยและเมียนมาโดยเฉพาะพื้นที่รัฐฉานทางด้านทิศตะวันออกครับ สำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ นั้นได้มีการติดต่อไปที่ผู้ดูแลสำนักงานที่ล่าเสียวครับก็เป็นแผนกประชาสัมพันธ์ สำหรับกองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ หรือว่าว้าแดงในวันนี้ครับก็มีการไปพูดคุยกับกรณีที่สื่อไทยนะครับบางสำนักเนี่ยได้มีการพูดถึงว่า ว้าตกลงที่จะมีการถอนทหารโดยเฉพาะฐานทัพที่ตั้งบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมาโดยที่ฝ่ายว้าเนี่ยนะครับขอเวลาสามเดือนแต่ว่าเรื่องนี้ฝ่ายว้าเขาก็บอกว่า ในช่วงนี้ครับ ยังไม่ได้มีการไปพบปะกับเจ้าที่ในฝั่งไทย แล้วก็ยังไม่มีแผนการที่จะถอนฐานทัพทางทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าว คือว้าแดงเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครับ ทีนี้จุดยืนแรกเนี่ยเขาได้มีการแสดงจุดยืนเอาไว้ตั้งแต่ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ก็จะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ว้านั้นต้องการสร้างสันติภาพครับ คือไม่ต้องการจะใช้ความรุนแรง หรือว่าต้องการมาสู้รบปรบมือกับทางด้านของกองทัพไทย ซึ่งว้าเนี่ยก็มีการประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยได้มีการทำเอกสารด้วยกันทั้งสิ้นก็คือ สาม ฉบับ ฉบับแรกเนี่ยก็เป็นภาษาจีน ฉบับที่สองก็จะเป็นภาษาอังกฤษ อย่างที่ผมมีการประเมินสถานการณ์เอาไว้ว่า ว้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความฉลาดครับ เขาต้องการแสดงให้จีนเห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ต้องการจะมามีปัญหากับฝั่งไทย แล้วก็ต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าเขาต้องการสันติภาพครับ ก็เลยต้องมีการออกแถลงการเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากลทำให้ทั่วโลกเนี่ยรับรู้ได้ว่าว้าแดงต้องการสันตินะ ไม่อยากจะมีการเข้ามาสู้รบปรบมือกับฝั่งไทย การกระทำแบบนี้นะฮะเราเองเนี่ยก็เคยมีการวิเคราะห์เอาไว้ว่า เขาค่อนข้างที่จะมีความแยบยลครับ ถ้าหากว่าฝ่ายไทยนะครับมีการไปใช้ความรุนแรงกับเขาเนี่ยนะครับ เราเนี่ยอาจจะถูกตำหนิจากภายนอกก็ได้ ก็เนื่องมาจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปสำรวจ ฝั่งไทยก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปสำรวจหรือว่าปักปันเขตแดน ในขณะที่ฝั่งนู้นเขาก็เหมือนกันครับ ฝั่งนู้นเขาก็มั่นใจได้ว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของเขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีการใช้หลักคำว่าสากลนะครับ คือสากลเนี่ยมันไม่ควรนะฮะจะมีเรื่องของมนุษย์อาศัยอยู่ แต่ว่าว้าเนี่ยเขาก็ยังคงทำตามใจตนเองนะครับ เขาก็ยังยืนยันว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นของเขา ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างจากฝั่งไทย ฝั่งไทยก็มีแผนที่ที่มันชัดเจนว่ายังไงพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องเป็นของไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ทางทหารภาคใต้ของว้าก็คือเขต หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่ว้าบอกว่าก็เป็นพื้นที่บริเวณท่าขี้เหล็กชายแดนไทยกับเมียนมาทางด้านทิศตะวันออกของรัฐฉาน เขาก็ยังคงยืนยันว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกำหนดว่าเป็นกองกำลังสหรัฐว้าเป็นเขตทหารทางภาคใต้ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คือตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ว้าแดงเนี่ยได้มีการมาจัดตั้งฐานทัพบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมา แต่ว่าฝ่ายไทยเนี่ยก็มีการติดต่อมายังฝั่งว้าบอกว่าขอให้มีการถอนสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ถอนทหารออกไป คือฝ่ายไทยนะครับก็มีการทักท้วงมาโดยตลอด แต่ว่าว้าเนี่ยก็ยังคงดื้อแพ่งครับ ยังไม่ได้มีการถอนออกไป จนมาถึงวันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ที่มาจากกองทัพบกไทย แล้วก็ผู้นำที่มาจากกองทัพสารว้าในระดับสูงนะครับ ก็มีโอกาสมาพบกับเจ้าหน้าที่กองทัพบกไทยในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ฝั่งไทยเนี่ยได้มีการเรียกร้องบอกให้ว้า จะต้องมีการถอนพื้นที่ทางทหารออกในวันที่ สิบแปด ธันวาคมให้หมดนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นวันขีดเส้นตาย แต่ว่าในขณะที่ว้าเนี่ยเขาก็ตอบว่าไอ้ประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องการเจรจากันครับ ระหว่างทั้งสองประเทศ ก็คือโยนไปให้ทางด้านของพม่าครับ ไปคุยกันเอาเอง แต่ว้าเนี่ยไม่สนใจครับ จนกระทั่งสำนักข่าว อาร์ เอฟ เอ เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการติดต่อไปที่นายพลซอมินตุน ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ดังกล่าว แล้วก็สอบถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันนี้สื่อ อาร์ เอ เอฟ เนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากทางด้านนายพลซอมินตุน ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นข้อพิพาทกันครับ ระหว่างพรมแดนไทยกับเมียนมา จนมาถึงในวันที่ สิบ ธันวาคม ก็มีรายงานว่าผู้บัญชาการภาคพื้นสามเหลี่ยมได้มีการลงพื้นที่บริเวณชายแดนข้อพิพาทนะครับ ระหว่างไทยกับเมียนมา แต่ว่าในเรื่องนี้ครับ กองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยได้มีการระบุว่าฝ่ายทางทหารของเมียนมานะครับจะให้ความช่วยเหลือในประเด็นตรงไหนบ้าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กองกำลังสารวัตรเนี่ยได้มีการระบุอย่างชัดเจนเลยฮะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคมว่าเขาจะไม่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่ดังกล่าว ยังไม่พอนะฮะ และยังได้มีการระบุเป็นภาษาพม่าว่า พวกเขาก็ไม่เคยมีการเข้ามาประชุมหรือว่าเจรจากันครับในประเทศไทย แล้วก็มีการลงวันที่ด้วยครับวันที่ สิบหก ธันวาคม เขตทหารที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซึ่งว้าแดงเนี่ยเขาก็มีการยืนยันว่าเขาเองเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างช้านานนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่ดังกล่าว เขาก็ต้องการจะสื่อว่าเขาเนี่ยได้มีการต่อสู้นะ เอาเลือดเอาเนื้อ เอาเหงื่อแลกกับสถานที่ดังกล่าว สถานที่ตรงนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยมีการเข้าไปต่อสู้ครับ แต่เขาก็ไม่ได้หมายถึงว่ามาต่อสู้กับฝั่งไทย แต่อาจจะมีการเข้าไปต่อสู้กับกองกำลังกลุ่มเดิม มันก็เป็นเหมือนรางวัลของเขา ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ต้องการสื่อว่าเขาไม่มีกฎเกณฑ์นะ แล้วก็ไม่มีข้อบังคับอย่างเป็นทางการระหว่างสองประเทศ ซึ่งว้าเนี่ยเขาก็ต้องการระบุว่าเขาไม่ได้เป็นประเทศนะ แต่ว่าเป็นกองกำลังนะครับที่มาอาศัยอยู่ในดินแดนดังกล่าว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเหมือนว้าแดงเนี่ยก็ต้องการให้ฝั่งไทยควรจะมีการไปเจรจากับนู่นนะฮะ รัฐบาลทหารพม่า ไม่ใช่มีการเข้ามาเจรจากับเขา ก็เหมือนเป็นการโยนลูกกันนะครับ ว้าเนี่ยก็โยนลูกครับไปให้แก่ นู่นนะฮะรัฐบาลของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในขณะที่พม่าก็โยนลูกครับไปให้ว้าทหารพม่าก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจพอครับที่จะไปสั่งว้าก็ขอให้ไทยเนี่ยมีการไปเปิดเจรจากับว้าแดงเอาซะเอง